กี้เครื่องดับนะเลย ต้อง เปิดคลิปใหม่ เดี๋ยวเอามาตัดต่อแล้วก็ประกอบกันอีกรอบ อันนี้คือตัวที่ได้ผลมากที่สุดละ คือแบบ ตัวที่สมบูรณ์ที่สุดอะอันเนี้ย สมบูรณ์ที่สุดที่ผมเห็นมาแล้วที่ผมเล่นมาที่ผมแบบมีมาแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้แขนเป็นของซานต้านะ ซานต้าทีวีแมน ลิขสิทธิ์แน่นอน 100% รายล้าน เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงเสื้อพอดีนะ สำหรับ แขนของเจ้าเซนต้าไททันนะ อย่างเงี้ยมันจะผมแขนมันจะอยู่ประมาณเนี้ย
ขายหนังเอ้ย
เอาหนักเกินไปเหรอตัว คือถามจริงไอเครื่องทรงตัวมันยังเยอะไม่พอนะ โอ้ย มันปัญหาอะไรเยอะแท้ โอ้เกือบดีแล้วอ่ะ ตัวละครผมเกือบดีแล้ว แต่ไม่เป็นไรนิดหน่อย ยังแก้กลับมาได้ หรือเปล่า
ไปแก้อะไรกลับมาให้คุณ
โอ้หมายถึงตัวละครพ่อหมายถึงตัวละครไม่ใช่อะไรหรอก อาจจะไปแก้อะไรล่ะนอกจากตัวละคร ตัวนานมากตัวนี้ ไม่มีอะไรนานกว่าไททันละการสร้างเนี่ย ยกเว้นแต่ Skibidi Tower Defense นะมีตัวอยู่แล้ว มีแบบ ว่ายาก ช่างเลยผมไม่พูดละผมจะเอาต่อละ จะเงียบต่อแล้วนะเพราะ มันใช้สมาธิเยอะมากไอตัวนี้
สมาธิทำไมเยอะอะไร
ตัวนี้
อีก เดี๋ยวเปิดแอร์แล้วลูกไปนอนแล้วเดี๋ยว มีน้ำนี่กับลูกมีน้ำนี่พ่อกับลูกเลยคนเก่งเร็ว ฮึบ
พ่อ
นี่ฮัลโหล
โอเค เดี๋ยวต้องให้พี่แกแขนยาวขึ้นละ มันดูไม่ค่อยสมส่วน มันดูไม่ค่อยสมส่วนนะผมเลยต้องให้พี่แกแขนยาวขึ้น เดี๋ยวผมหาอะไรปั๊บมาเป็นมือ
ทำอะไรอ่ะหนูอะ
ฮะ อะไร
อะไรสั่งเอ้ยนี่ไง
ผมเอาหมวกมาเป็นมือแล้วกันไม่มีอะไรละนอกจากหมวกนะ ไม่เอาดีกว่ามัน ดูแปลกๆอะเอาอะไรดีอะถุงมือเหรอไม่มีอะ อ๋อหมวกกันน็อกไม่เอา เอาหมวกอันนี้แทนไม่เอาหมวกกันน็อกเอาหมวกนี้ก็ได้ไป ไม่ได้ ให้มันเล็กลงหน่อย ทุกคนมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเว้ยที่ เมลอนเพกาผมเป็นแพทเก่าอะ แล้วมาเป็นแพทที่ไม่สามารถแบบ ยังไงอะ ไม่สามารถแบบอัปเดตตามคนอื่นได้อะซึ่งช่วงนั้นอะผมโคตรแบบลำบากเลย ทำไมวะเครื่องทรงตัวยังไม่พอเหรอ ถามจริงไม่อยากยุ่งกับเครื่องทรงตัวแล้วมันโคตรปัญหาเลย เครื่องทรงตัวเยอะจริง หรือผมทำแขนไอตัวนี้แค่แขนเดียวดีวะ มันดูลำบากมากเลยการทำแขนนะ เดี๋ยวผมคิดปั๊บว่าจะทำแขนเดียวหรือสองแขนดี เอา เอา ชีวิต ตอนนี้ไททันเรา กลายเป็น หนึ่งในไททัน Cameraman ที่ขาขาดละ
อ่ะลุกก่อนลุกเลย
ฮะ
ลุกมาหนึ่ง
ทำไมอะ เพิ่ง4%เอง โอ้
เร็ว
เออ ผมรู้สึกว่ามันลำบากมากเลยกับการแบบ
อะไร
อัปเดตใหม่เนี่ย
ลำบากได้ไง
โอ้ยพ่ออย่ามายุ่งอันนี้เรื่องของเกมไม่ใช่เรื่องของพ่อ
พ่ออยากรู้ด้วย
ทำไมมาดูยากกว่าเดิม ลำบากแท้ โอเค
หาอีก
พี่ได้เดินละ พี่แม้แต่แขนพี่แกจะดูอัปลักษณ์ไปหน่อยนะแต่ ในสุดสร้างเสร็จสักที ขอเซฟในสภาพที่ฟรีดไว้กัน เพราะในสภาพที่ไม่ฟรีดมันโคตรแบบ ขาดูอย่างดีแต่ส่วนข้างบนแบบ มันดูแปลกๆ มาดูกันว่าจะได้ผลไหม แล้วหนูแบบแมนเราต้องก็ต้องแมนสิ M A N
หาอีก
M A N C แมน
หาลุกก่อนลูก
ได้ผลเว้ย ตัวสำเร็จตัวแรก
ลุกเร็ว ตั้ง มาที่นี่
เปิดได้ยังพ่อ
เออเย็นนะ
ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิป ก็บ๊ายบาย
คิดอะไร